ก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำความเร็วไจโรแล้วก็จะยิงให้ดูนะครับคร่าวๆแล้วก็ตั้งค่านะครับที่ผมทำนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเราจะมาดูที่ความไวก่อนเลยคือใครที่ถามผมว่าเปิดไจโรยังไงครับก็ตรงนี้นะครับผมไจโร เปิดตลอดเวลาเปิดเฉพาะซูมนะครับผมนี่ก็เปิดตลอดเวลานะครับ ต่อมาก็คือ scope มันเหมือนมันไม่มีโค้ดให้นะครับผมมันมีแต่ sync ระบบดาวอะไรเงี้ยครับผมผมก็เลยแบบ ไม่รู้นะวิธีแบบว่าทำโค้ดยังไงก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับต่อมาก็คือ ความไวเลยนะครับก็ตามนี้นะครับอ่ะ จะช้าๆแคปเอาก็ได้ครับผม stop คลิปเอานะเพื่อที่จะให้คลิปมันช้าเอ่อมันไม่ไวมากเกินไปนะครับผม ไม่เยอะเอ้ยไม่นานเกินไปโอเค ประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะมาดูอันนี้คือความไวทัดนะครับเมื่อกี้นี้ไจโรอันนี้ปัดนิ้วนะครับผม เอออันนี้สำคัญนะครับความไวคงที่นะครับอย่าให้มันเร็วเกินไปนะครับอย่ามันเร็วเกินไปความเร็ว เอ ซี ซี ก็คือเวลาเราปัดนิ้วนะครับปัดนิ้วเร็วเท่าไหร่มันจะเร็วเท่านั้นนะครับผมปัดช้ามันก็ช้านะครับอันเนี้ย ก็ทำให้มันคงที่ไว้นะครับ อืมอันนี้คงที่ไว้ อ่ะ ต่อมาคือความไวปัดนิ้วนะครับเดิม อืม เปิดกล้องอิสระ เอ พี พี ก็ได้นะจริง แต่บางทีก็ไม่ได้ใช้ครับผมโอเค แค่นั้นครับต่อมาก็เป็นพื้นฐานนะครับผมจะ เน้นที่สำคัญนะทุกคน อ่าช่วยเล็งเปิดนะครับอันนี้บน มุมมองก็คลาสสิกนะครับ อ่าเปิดประตูอัตโนอัตโนมัติคือมันมันมีวิธีการปิดเปิดเวลาเล่นกับประตูอยู่นะครับต่อให้เปิดอัตโนอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำคร่าวๆไว้ทีหลังนะ เปิดกล่องก็เปิดอัตโนมัติครับผม อืม กระสุนเปลี่ยนอัตโนมัติเหมือนกันขว้างต่อเนื่องผมเปิดนะ กลยุทธ์ผมแบบว่าคลาสสิกนะครับผมอันนี้ อืม โอเค ต่อมาก็ skill play นะครับโอเค ควบคุมการกระโดดเนี่ย ผมก็ใช้แบบแตะก็ง่ายนะครับจอยนี่ผมเปิดนะครับผมเปิดเปิดไว้อ่าย่อตัวผมปิดนะครับอันนี้ปิดเอ่อใช้ปุ่มย่อเพื่อหมุนกล้องอันนี้ก็คือผมปิดไว้นะครับแต่กระโดดนี่คือเปิดนะครับผมก็คือการกระโดดแล้วหมุนนี้ได้ แต่ถ้านั่งแล้วหมุนไม่ได้อย่างเงี้ยคือผมว่ากดใช้นั่งแล้วมันสไลด์อย่างเงี้ยเห็นปะ เออแต่ถ้าเปิดอ่ะมันจะไม่มีไอตัวที่แบบว่านั่งแล้วลุยขึ้นอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นไอเงาเงาไหมครับผมอืม ก็คือผมเอาไว้ทำให้มัน อะไรแบบนี้นะครับผม เนี่ย คือถ้าผมผมแบบว่าผมคิดว่าแบบว่ากดอย่างเงี้ยผมผมช้าไงผมก็เลยมาเปิดอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะไอไอสองอันเนี้ย โอเคต่อมาก็คือโหมดควบคุมปืนผมใช้แบบง่ายนะครับผมไม่ คำแนะนำปืนก็ตามนี้ครับ zipline ก็แสดง zipline นี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมถนัดแบบนี้อยู่แล้วนะอืม แค่แสดงเฉยๆไม่ได้ซ่อนนะครับผม แค่นั้นควบคุมก็ใช้แผงหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ จะใช้แผงไหนนะครับผมโอเคปุ่มแคปไว้เลยครับผม มันไม่มีแชร์นะครับมันไม่มีแชร์นะผมว่าผมกดแบบกดเนี้ยแล้วก็สี่นิ้วเนี่ยปุ๊บแล้วปุ่มมันจะเซตให้เราเลยนะครับแค่ขยับนิดเดียวพอ อืม อ่ะผมขออนุญาตทำให้มันแบบใสหน่อย คราวนี้ ว่าเราก็เริ่มชินแล้วแหละตอนเนี้ย คราวนี้มันจะค่อนข้างที่จะใสมากนะครับ ตอนหลัง ดึงให้มันขึ้นไปข้างบนนะอันนี้ ผมรู้สึกว่าผมกดโดนมันบ่อยบ่อย โอเคก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้ว โอเคภาพผมก็ปรับประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมปรับว่าปรับแบบนี้มันจะประหยัดแบตและลื่นกว่านะครับสำหรับใครที่แต่ว่า frame rate อะเปิดสูงได้เท่าไหร่ก็เปิดได้เท่านั้นนะครับผม ก็มีวิธีแก้นะผมเห็นมีมีคนทำวิธีแก้อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผิดกฎ ของทางเกมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะ โอเค เอฟ พี พี มุมมองก็ประมาณนี้ครับสี อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะสีเสืออะไรเงี้ย อืม อันนี้เนื้อหาผมกดปิดนะครับผม <laughs> ผมรู้สึกมันบังตาไม่รู้ โอเคต่อมาก็ไม่มีอะไรแล้วครับภาษาก็นี่แก้ตรงนี้เลยเปลี่ยนเป็นภาษาเสียงภาคไทย เนี่ยก็กดตรงที่เครื่องหมายเขียนเนี่ยเห็นปะ อืม หมดแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าของผมนะตอนนี้ผมก็ขึ้น พรีเดเตอร์ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างไว้ได้นะครับฝากกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย